สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้จะมาพูดคุยประเด็นเรื่องการพิสูจน์สิทธิ์การครอบครองที่ดินของบุคคลในเขตที่ดินของรัฐนะครับ ก็มีประเด็นว่าในกรณีที่ต้องมีการพิสูจน์สิทธิ์กันเนี่ยว่าสิทธิ์ใครดีกว่าใครครับระหว่าง รัฐกับชาวบ้านหรือชาวบ้านกับรัฐเนี่ย สิทธิ์ตัวไหนดีกว่าหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะครับก็ต้อง มารู้จักคณะกรรมการคณะนี้ในระดับจังหวัดกันก่อนอื่นทำความเข้าใจก่อนนะปัจจุบันบ้านเราเมืองเราเนี่ยการ กำกับดูแลหรือบริหารจัดการที่ดินของรัฐทุกประเภทนะครับ ยามนะทุกประเภทเนี่ย ก็จะอยู่ในอำนาจของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.ซึ่งมีฝ่ายเลขาก็คือสำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือสคทช.เป็นฝ่ายเลขาพูดง่ายๆภาษาบ้านก็คือเป็นไม้เป็นมือ มีข้าราชการมีเจ้าหน้าที่มีบุคลากรนั่นแหละครับในการดำเนินการต่างๆนะครับ ในระดับส่วนกลางแล้วก็ ในระดับจังหวัดเขาก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดำเนินการนะฮะซึ่งเป็นองค์คาพยพที่ต้องเรียกว่าดำเนินการในรูปแบบคณะกรรมการเป็นหลักนะครับ ซึ่งคณะกรรมการคณะนี้นะครับชื่อแต่ก่อนเนี่ย มีไหมแต่ก่อนก็มีครับแต่ใช้ชื่อว่า กบร.จังหวัดก็คือคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐ ชื่ออย่างนี้ย่อกบร.ปัจจุบันครับกลายร่างครับกลายร่าง เรียกว่ารีแบรนด์ใหม่นะครับจาก แก้ไขปัญหาคณะกรรมการแก้ไขปัญหาการบุกรุกที่ดินของรัฐเป็น คณะกรรมการ พิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินของรัฐหรือคพร.จังหวัดนะครับ ส่วนจะดีกว่าเดิมหรือไม่อย่างไรติดตามนะครับ ซึ่งคณะนี้ครับมีใครบ้างครับองค์คาพยพองค์ประกอบของคณะกรรมการชุดนี้นะครับ ที่มีหน้าที่ในการ พิสูจน์สิทธิ์โน่นนี่นั่นเดี๋ยวจะมาดูว่าเขามีหน้าที่อะไรบ้างหลักๆเนี่ยนะครับคนที่เป็นประธานนะครับ ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในระดับจังหวัดนะครับ กรรมการก็อัยการนะครับ ธนารักษ์พื้นที่ปฏิรูปที่ดินจังหวัดประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ครับผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินนายอำเภอท้องที่นะผู้แทน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหัวหน้าส่วนราชการที่มีหน้าที่ดูแลที่ดินของรัฐนะก็ หลักๆครับถ้าอยู่ใน พื้นที่ ก็อาจจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในรูปแบบต่างๆครับที่แล้วก็ ผู้นำท้องถิ่นท้องที่ครับที่มีอำนาจในการดูแล รักษาและคุ้มครองป้องกันที่ดินของรัฐทุกประเภทในเขต องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละแห่งแล้วกันแล้วต่อมาก็มีปลัดจังหวัดเป็นฝ่ายเลขาแล้วก็หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเป็นผู้ช่วยฝ่ายเลขานะครับ นอกจากนี้ก็ ผู้ช่วยฝ่ายเลขาก็มีเรียกว่าเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดผู้อำนวยการ สำนักงานทรัพยากร ป่าไม้นะครับแล้วก็ข้าราชการที่ได้รับมอบหมายก็จะเป็นฝ่ายเลขา คณะกรรมการคณะนี้นะครับ นี่นะครับชื่อเลยว่าเขาเรียกเต็ม ย่อๆว่าคพรเรียกเต็มๆว่าคณะกรรมการพิสูจน์สิทธิ์ การครอบครองที่ดินของรัฐ ชื่อเต็มๆนะคณะอนุกรรมการพิสูจน์สิทธิ์ในที่ดินของรัฐจังหวัดคพรจังหวัด ชื่อจำยากนิดนึงจำว่าคพรแล้วกันครับ ง่ายๆนะครับมีหน้าที่อะไรบ้างครับมาดูหน้าที่และอำนาจ ก็คือหนึ่งครับพิสูจน์สิทธิการครอบครองที่ดินของบุคคล ที่ครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินในเขตที่ดินของรัฐนะครับในกรณีที่ต้องใช้ภาพถ่ายทางอากาศ นะครับสองกำกับดูแลการปฏิบัติงานของหน่วยงานของรัฐที่ดูแลรักษาและใช้ประโยชน์ในที่ดินของรัฐให้เป็นไปตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ นะตัวนี้ผมสรุปสั้นๆนะครับ แล้วก็ ต่อมาครับตรวจสอบหรือดำเนินการใดๆเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาที่ดินของรัฐและการออกหนังสือแสดงสิทธิ์ในที่ดินของรัฐเนี่ยหากพบว่าดำเนินการไปโดยไม่ชอบหรือผิดพลาดคลาดเคลื่อนประการใดเนี่ยให้หน่วยงานของรัฐนั้นๆมีหน้าที่ดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบแบบแผนของทางราชการนะครับ แล้วก็ต่อมาครับมีหน้าที่รวบรวมข้อมูลหลักฐานข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการครอบครองที่ดินของบุคคล ที่ครอบครองทำประโยชน์ในเขตที่ดินของรัฐแล้วก็ต่อมาครับมีหน้าที่ในการแต่งตั้งคณะทำงาน หรือเจ้าหน้าที่เพื่อปฏิบัติงานใดๆในการป้องกันและแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับที่ดินของรัฐตามที่ได้รับมอบหมายนะครับ ก็นี่คือหน้าที่หลักๆส่วนว่า สิทธิ์ระหว่างชาวบ้านกับรัฐใครจะดีกว่าใครเนี่ยมันต้องดูอย่างนี้ครับ หนึ่งดูอะไรครับดูว่ามีเอกสาร ของทางราชการที่ทำขึ้นก่อนการเป็นที่ดินของรัฐหรือไม่อย่างไรหรือมีการครอบครองทำประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายก่อน มีการสงวนห่วงห้าม ที่ดินของรัฐหรือก่อนการประกาศเขตโน่นนี่นั่นก่อนการเป็นที่ดินของรัฐ หรือไม่อย่างไรนะครับหลักๆถ้ามีการครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายก่อนการเป็นที่ดินของรัฐตัวนี้ สิทธิ์ดีกว่าแน่นอนครับและต่อมาแม้ถึงจะมีการออก ออกหนังสือแสดงสิทธิ์หรือหนังสือที่แสดงความเป็น ของรัฐต่างๆอ่ะอาทิเห็นง่ายๆก็คือหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงหรือนสรพวกนี้ ถ้าสิทธิ์ชาวบ้านดีกว่านะครับไม่ต้องกลัวครับเพราะการออกนสรหรือหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงเนี่ยไม่ได้ลบล้างสิทธิ์ในการพิสูจน์หนึ่งครับไม่ได้ลบล้างสิทธิ์ในการพิสูจน์สิทธิ์ ในที่ดินที่จะไปออกโฉนดที่ดินนะพูดง่ายๆครับ ยังออกโฉนดได้ถ้าคุณมีสิทธิ์ดีกว่านะพูดง่ายๆการครอบยึดถือครอบครองทำประโยชน์โดยชอบด้วยกฎหมายก่อนการเป็นที่ดินของรัฐคุณสามารถพิสูจน์ได้โดยใช้ช่องทางเหล่านี้สวัสดีครับ